สวัสดีครับ วันนี้ จะเอากาต้ากึ่งเนาะ ตีบวกสี่เนาะที่เขาว่า เก้าสิบหก สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ของเราอยู่แล้วนะครับ วันนี้อาจจะติดบวกสี่สิบเอ็ดอันเลยก็ได้นะครับผมลองเลยครับ โอ้ย เดี๋ยวเว้ย ไป ไป โอ้โห สี่เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ของเราครับ จบหนึ่งครับเสียวเสียวเสียว ไปครับ ไปครับ ขอก่อนครับ ต่อครับ เอ้ย เดี๋ยว ไปครับ ไปครับ โอ้โหสุดยอดครับไปครับ บวกสี่มันเป็นของเราอยู่แล้วนะครับผมไป ไป โอ้ย มันเป็นสูตรนะครับมันเป็นสูตรน่ะเห็นนะแตกกันหมด เราไม่แตกครับเราไม่อยู่ในหนึ่งในสี่เปอร์เซ็นต์นะครับไป โอ้ โห นี่ครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ที่คิดไว้ครับมันไม่แตกอยู่แล้วครับหนึ่งในสี่ <laughs> เฮ้ย ขึ้นสองคนครับ หนึ่ง สอง อ๋อครับ ขึ้นหนึ่งกับสองครับ หนึ่ง สอง โอเคครับขอขึ้นสองก่อนนะครับ มันสี่เปอร์เซ็นต์อยู่แล้วไงครับ นั่น บวกหนึ่งไงครับ โอ้โห เอาเรื่อง เช็คดวงด่วนเลยครับ บัฟครับบัฟ เพิ่มโชคกันหน่อย ไปเฮ้ย แค่บวกสองเลยครับ ไป อย่าใจร้อนนะครับตีบวก ปล่อยไปเรื่อยก่อนครับเช็คดวงก่อนครับเข้าวาร์ปออกวาร์ปก่อนครับเช็คดวงก่อน รีดวงก่อนครับ นี่ถ้าติดบวกสี่สิบอันนี้ ผมว่า ต้องขึ้นบวกสี่ครับรอบนี้ ไป ไป โอ้โหสุดยอดบวกสี่สี่อันครับ ของจริงอะครับของจริง ขึ้นบวกสองครับ ไป โอ้โห เก้าสิบสี่มันของเราอยู่แล้วนะครับผม <laughs> ต้องรีดวงครับรอบนี้ต้องรีดวงก่อน รีดวงครับรีดวง กลับมาครับ ขึ้นบวกสี่ครับ เออ ว่าอยู่แปลกๆไป โอ้โห เป็นไงครับสูตรนี้บวกสี่ สี่อันนะครับตอนนี้ ขึ้น บวกสองครับ รีดวงครับรีดวง ไม่รู้ใครเขาเอาสูตรมาจากไหนเนี่ยรีดวงรีดวงเนี่ยฮัลโหล ใช่ไหมเนี่ย บวกสี่ครับ ไป ไป โอ้โหเป็นไงครับ ของจริง ผมบอกแล้วว่าของจริง ของจริงครับ ของจริงบวกสองครับ รอบนี้ต้องบวกสองครับ ไปต่อเลย ตั้งไส้ ติดครับผม ดูครับ จะติดบวกสี่สิบอันปะ ผมเอามาสิบเอ็ดอันนะครับผม ทำสูตรนะครับ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ซ้าย กลับมาบวกสี่ครับ กลับมาบวกสี่ครับผม ไป ไป ผมบอกแล้ว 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 เป็นไงครับเพื่อนๆ บวกสี่เท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สูตรเดิม ขึ้น ลง ขึ้น ลง ซ้าย กลับมาบวกสี่ครับ ติดครับ ติดครับ ไป ไป เป็นไงครับ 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 ของจริง ไปต่อครับ สูตรเดิม ซ้ายครับ ไปครับ บวกสี่ ติดแน่นอน โอ้ เออ เออ เอ้ย ลาก่อย บวกห้าต่อดีไหมครับ เพื่อนๆคิดว่าแปดอันเนี้ยจะติดบวกห้าไหมครับ คิดว่าจะติดบวกห้าไหมครับ ขอทำใจสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห เสียวเลยครับ ไม่กล้าขึ้นเลยอ่ะ เพื่อนแตกอ่ะ เพื่อนแตกอ่ะ เงียบๆงี้ ไปครับ โอ้โห ของจริง ของจริง อันนี้ต้องเป็นสูตรใหม่นะครับ เพื่อนแตกใช่ไหมครับ ลายต่อไปแน่นอนเลยเรา มีเจ๊งกับรวยนะครับ ไป เรียบร้อย หรือว่าพอแค่บวกสี่ครับ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวแล้วกันครับ สูตรเดิมครับ ล็อกซ้าย ขึ้นบน ลงล่าง รอบนี้ซัดเลยครับ ไม่สนแล้วครับ โอ้โห ของจริงอะครับเพื่อนๆ ของจริง เดี๋ยวเรารอบนี้นะครับ ขึ้นซ้าย ขึ้นบน ลงมาซัดต่อเลย สูตรเดิม บน ลงมากดเลย ไป เอาอะไรครับเนี่ย แสดงว่ามันจะแตกนะครับ แสดงว่ามันจะแตกนะครับ มันไม่ให้เราตีนะครับ โอเคครับ สูตรซ้าย ขึ้น ลง เล่นเลยครับ โอ้โห ได้ยินจากเสียงเพื่อนแล้ว เว้ย เดี๋ยวเว้ย เอา ไป โอ้โห ไป รัวๆครับ รัวๆครับ กรุณานั่งเฉยๆก่อนครับ อีไป โอ้โห โอลีหมดครับ มาครับ ลุ้นกัน นิ่มๆครับ เป็นไงครับ ขอแบบนิ่มๆเลยครับ นิ่มๆครับ ของจริงไหมครับ ขอแบบนิ่มๆครับ อันนี้แตกครับ ผมรับประกันได้เลยอันนี้แตกครับผม ไม่จริง ติดเถอะ ไป นั่นไง บอกแล้วไงครับเพื่อนๆ จะกล้าขึ้นบวกเจ็ดไหมล่ะครับ <laughs> หรือพอไว้แค่บวกห้าเลยครับ ไปมาเจ๊งเอานะครับผม จากกำไรตั้งแต่เจาะรูนะครับ <laughs> จะตีบวกแล้วเจ๊งนะครับเนี่ยงานนี้ไม่เสี่ยงไม่รู้นะครับ ฝากเพื่อนๆที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ